ผมยังรอฮุนเซนมาเปิดเผย เพราะมีการซ่องสุมฝึกกำลังติดอาวุธขนคนไทยข้ามจังหวัดศรีสะเกษลงไปจากช่องชะงำไปฝึกอาวุธที่เมืองอาลองเว ทหารของฮุนเซนมาฝึกให้ มีทั้งปืนอาก้าปืนไรเฟิลมีหมดแต่งตัวเสื้อแดงผูกผ้าพันคอ มีผู้นำไปฝึกตอนนี้ยังลี้ภัยอยู่ที่พนมเปญมีคลิปมีอะไรหมดครับ ฝึกเสร็จก็เริ่มวางแผนในการก่อสงครามกับประเทศไทย มีคำสั่งให้ทหารกัมพูชาที่อยู่ปราสาทพระวิหารยิงทหารไทยก่อน แล้วก็เกิดสงครามกันในช่วงเวลานั้นคือเดือนเมษายน 2554 รบกันประมาณ 10 กว่าวัน ทหารกัมพูชาเสียชีวิตตามรายงานข่าวออกจากปากอดีตผู้บังคับบัญชานายทหารระดับสูงกองทัพภาค 2 ไม่ต้องบอกว่าท่านชื่ออะไร เดี๋ยวจะหาว่าเอาความลับที่ท่านเล่าให้ฟังมาเปิด ท่านบอกผมเองว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตทั้งหมดประมาณ 3,000 กว่าคน กองพันถูกละลายไม่น้อยกว่า 5 กองพันรบคำว่าละลายหมายความว่าทหารมีอยู่ 1 กองพัน ถ้ากองพันเต็มอัตราศึกก็มีอยู่1,000 คน ถ้ากองพันรวมๆก็ประมาณ 600 700 ถ้าบอกว่ากองพันละลาย นั่นหมายความว่าจะเหลือทหารไม่ถึงครึ่งหนึ่งของกองพันที่มีอัตราบรรจุอยู่ในเวลานั้นพูดง่ายๆถ้ามี1,000 คนก็เสียชีวิตมากกว่า 600 มี 600 ก็เสียชีวิตมากกว่า 300 เพราะการยิงปืนใหญ่ของกองทัพไทยในขณะนั้น ยิงด้วยระบบเรดาร์หมายความว่าปืนใหญ่กัมพูชายิงมาตุ้มในเวลาไม่เกิน 1 นาทีเรดาร์ที่เราจับได้จะพอดพิกัดว่าจุดที่ตั้งปืนใหญ่ที่ยิงมานั้นอยู่ที่พิกัดอะไร และเราก็ยิงไปที่พิกัดนั้นก็เสร็จเสร็จเสร็จจนกระทั่งทั้งฮุนเซนทั้งแม่ทัพออกมาแถลง ตอนแรกขึงขังจะสู้จะเอาชนะกองทัพไทยสุดท้ายต้องมาแถลงทั้งน้ำตาขอร้องให้กองทัพไทยหยุดยิงก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกขณะนั้นบอกว่าจะยิงจนกว่ากัมพูชาจะหยุดยิงคุณหยุดยิงเมื่อไหร่แล้วก็หยุดยิงเมื่อนั้น สรุปก็คือการรบกันในปี 2554 เดือนเมษายนนั้นเราชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทำให้กองทัพกัมพูชาอยู่ในสภาพง่อยเปี้ยเสียขาต่อเนื่องมาอีกหลายปี